สวัสดีครับ พบกับช่องหมอตอนควาย ทลายความขลาดเขลานะครับ ก็คือ แก้ไขปัญหาความไม่รู้นะครับ ให้เกิดขึ้น ในสังคมไทยนะครับ ก็ จาก สองคลิปที่แล้วนะครับ คลิปแรกเป็นคลิปแนะนำช่องใหม่นะครับ ก็เป็น ช่องหมอตอนควาย ทลายความขลาดเขลานะครับ ตอนแรกผมจะใช้คำว่าทลายความโง่งมก็ ดูว่ามันจะไม่ไม่ค่อยพอไพเราะสักเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยคิดคำมาว่าเออน่าจะเป็น หมอตอนควายทลายความขลาดเขลานะครับ คลิปแรกก็อาจจะเป็นเกริ่นนำนะครับ คลิปที่สองก็เป็นส่วนของการที่ผมมี จะพัดจะผูขึ้นไปในจังหวัดภาคเหนือนะครับ ไป ทำหน้าที่ของพลเมืองในการ ปราบปรามการทุจริตนะครับ อันนี้ก็จะมาเสริมในคลิปที่สองนะครับ ที่ ผมตรวจพบความผิดปกตินะครับของการบริหาร กิจการประปาชุมชนหรือประปาหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของกระทรวงทรัพย์นะครับ ที่ได้มีการติดตั้งหอคอยสูงนะครับ เป็นตัวสูบน้ำบาดาลขึ้นมาจากระบบน้ำ ประปา นะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับของหมู่สิบห้า ศรีสวัสดิ์บ้านศรีสวัสดิ์ตำบลบางทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ เป็น บ้านเกิดของแม่ ของลูกสาวผมนะครับ ซึ่งอาจเราก็แยกจากกันด้วย เหตุผลนะครับ ซึ่ง ทุกครอบครัวก็มี มีปัญหามีความขัดแย้งนะครับ แต่ว่าเราก็ ใช้เหตุและผลนะครับ ไม่ได้ ใช้ อารมณ์หรือความรู้สึกมาเกี่ยวพันกัน <coughs> นะครับ ก็เป็นส่วนที่หนึ่ง ในช่วงที่ผมมีการ เข้าไปจับทุจริตนี้ก็ได้รับการข่มขู่ด้วยนะครับ ผมก็เกิดความ กังวลนะครับ ว่าจะเกิด อันตรายเกิดขึ้นนะครับ กับทางครอบครัวนะครับ ซึ่งก็เป็นแม่ของลูกสาวและตัวลูกสาวผมรวมถึง บรรดาญาตินะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านก็เลย เราก็เลือกที่จะ แยกทางกันดีกว่านะครับอย่างน้อยก็ ทำให้ไม่เกิดความเกี่ยวพันกัน นะครับ จาก ที่ผมพบความความผิดปกตินะครับ เนื่องจาก ในคลิปที่แล้วก็บอกว่าเออคณะกรรมการเป็นตลอดปีตลอดชาตินะสองก็คือ ไม่มีการปิดประกาศนะ การรายงานผลการดำเนินการกิจการประปา นะครับสามก็คือ ดำเนินการมาสิบห้าปีแล้วยังติดตั้งระบบประปาไม่ครอบคลุมทั้งหมู่อย่างเงี้ยครับ สามมีการนำไปเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับในส่วนของโครงการเหตุเพาะอะไรต่างๆนะครับผู้ดำเนินโครงการในฐานะประธานเองก็เป็น ครูใหญ่นะครับในโรงเรียนแห่งหนึ่งในในในชุมชนนั่นแหละ นะครับก็มี ญาติครึ่งหมู่บ้านฝั่งผมก็ครึ่งหมู่บ้านกันนะครับ <coughs> จากข่าวที่แล้วก็ได้มีการ ออกไมค์นะเสียงตามสายว่า ผมเป็นใครก็ไม่รู้นะครับมาทำให้เกิดความ ปั่นป่วนภายในหมู่บ้านมีการเรียกประชุมประชาคมนะผมก็ไปตามเชิญนะครับ รูปแบบพอไปปุ๊บนี่เขาเหมือนเขาตั้งตัวเป็นศาลน่ะ ให้ผมเป็นจำเลยอยู่กลางประชาคมเลยไม่ล้อมรอบกันเลยตั้งตัวเป็นลูกขุนเลย เออก็ตลกดีเหมือนกันนะครับเขาก็ผมก็ปล่อยให้เขาพูดไปนะครับปั๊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 บเสร็จแล้วถึงจังหวะหนึ่ง ผมก็เลย อ่าบอกก็เลยบอกว่าอ่ะ ตอนนี้ได้ถึงถึงเวลาผมพูดหรือยัง นะครับผมไปผมก็ถือว่ามันขาดความเกรงใจแล้วแหละเพราะจากที่เขาคุยมาก็ มันไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ไม่มีความ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมให้ผมยกมือไหว้คนทุจริต กระดาษ นะครับผมไปเท้าแขนยันโต๊ะเลยเลยครับแล้วก็ผมก็หันหน้าเข้ามวลชนนะครับผมอธิบายนะครับว่าในกรุงเทพมหานครมีระเบียบว่าด้วยการประปานะครับว่าการบริหารเป็นยังไง นะครับ จน ฝ่าย เขาเรียกว่าลูกญาติญาติคู่กรณีก็พยายามที่จะกุ้มมาเข้ามาทำร้ายนะครับก็คนประมาณสองร้อยกว่าคนทางฝั่งครอบครัวทางพ่อตาแม่ยายอดีตเขาก็เลยกันผมออกมานะครับพอผมออกมาบริเวณหน้าประชาคมได้ ผมก็ชี้ท้าเลยบอกว่าถ้าแน่จริงอ่ะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม นะครับผมรออยู่ที่บ้านไม่ไปไหน นะครับ ผ่านไปประมาณ สองอาทิตย์มั้ง ได้ประมาณสองอาทิตย์ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมาหาผมที่บ้าน ก็บอกว่ามาขอทางทางนู้นเขาไปลงแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจสภ.เมืองกำแพงเพชรนะครับเราก็เลยมาขอเชิญตัวผมไปผมก็ไปตามปกติอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งการดำเนินการของผมในการ ร้องเรียนนะครับไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองนะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการ ตามปกติอยู่แล้วถ้าเราพบความผิดปกติเราสามารถที่จะร้องเรียนได้เพราะผมร้องเรียนเป็นเอกสารเป็นหนังสือลงชื่อนะครับผมไม่ใช่เป็น หนังสือหรือบัตรสมเทศ นะครับ แล้วก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ผมผมก็บอกว่าผมก็ประกาศท้าแล้วผมบอกว่า ผมไม่เคยมีศัตรูที่ไหนถ้าผมเป็นอะไรไปหนังสืออีกสี่ฉบับ นะครับล่อนไปถึงใครบ้างผมก็บอกมันจะล่อนไปถึง ผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาก่อนนะ อืมหนึ่งสองสำนักงานปปชนะ สามผู้ว่านะครับ สี่ฉบับผมจำไม่ได้เพราะว่าผมมี sequence อยู่คือเราไปคนเดียวในการไปทำหน้าที่ของพลเมืองในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสเรื่องเอ่อความปลอดภัยอะไรเท่าไหร่แล้วก็ คือเราทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองนะครับ คือพบความผิดปกติเราก็ดำเนินการนะครับมันเป็นกระบวนการในระบอบประชาธิปไตยครับคือเราจะ ผมไม่ใช่เป็นลักษณะว่าพอเจอ อะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วเสร็จแล้วเราบิดแต่บ่นมันไม่ใช่ นั่นแสดงว่าเราทำตัวเป็นเหยื่อใช่ไหม แล้วเราเห็นเหตุการณ์ที่มันไม่ถูกต้องหน้าที่เราในฐานะพลเมืองเราต้องจะมีส่วนในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ยังไงมากกว่านะครับถ้าเราทำด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องมีเครื่องมือ นะครับมีตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เป้าหมายบรรลุผล นะครับท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเป็นตัวหลักนะครับในการขับเคลื่อนมัน นะครับ ก็ ถัดไปจากที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านมาเชิญผมไปสภ.นะครับพอดีทาง ตัวร้อยเวร นะครับก็รู้ว่าผมเรียนรามกฎหมายแล้วก็เหมือนกับเขาเป็นรุ่นน้องเขาก็แจ้งแหละว่า เท่าที่ดูนะครับตัวหนังสือร้องเรียนผมก็ถือว่าไม่มีข้อความไหนที่มันผิดกฎหมายเพราะผมเป็นการดำเนินการตามปกติ ทางตำรวจก็มาถามผมผมติดใจอะไรไหมผมบอกผมของผมเนี่ย ผมมาคนเดียว ไม่มีปัญหากับใครนะครับก็แต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นในส่วนของความปลอดภัยอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับผมกับครอบครัวก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่า คู่กรณีผมก็คือกลุ่มนี้ นะครับยังไงก็ผมก็ขอ แจ้งความเป็นหลักฐานนะครับว่า หากผมเป็นอะไรไปก็จะมีหนังสืออีกประมาณ สามถึงสี่ ฉบับส่งไปถึงนะครับหน่วยงานที่ผมบอกก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภานะครับสำนักงานปปช เนาะแล้วก็ไปถึงผู้ว่านะครับ แล้วน่าจะเอออีกหน่วยงานในกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าในส่วนของกระทรวงทรัพย์ และการบริหารอะไรต่างกิจการต่างๆในชุมชนมันขึ้นกับมหาดไทยนะครับก็น่าจะมีสี่หน่วยงานนี้ นะครับ ก็พอเสร็จจากสถานีตำรวจกลับไปถึงบ้าน วันรุ่งขึ้น คณะกรรมการประปาที่ประกาศประปาโจมตีผม ลาออก ลาออก นะครับ ช่วงระหว่างก่อนหน้านี้นี่ผมก็รับจ้างปกตินะไปรับจ้างขุดมันปลูกอ้อย อะไรต่างๆชาวบ้านก็มีกระทบกระเทียบมีอะไรประมาณนี้ก็บอกเนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้ามันเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง อะไรประมาณนี้นะครับพอเกิดเหตุนี้จบวันรุ่งขึ้นเขาลาออกชาวบ้านกลับมาคุยกับผมดีไป <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันแต่ผมก็เฉยๆผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองอยู่แล้วผมมองว่าทำอะไรที่มันเกิดขึ้นเพื่อ สังคมนะครับเกิดประโยชน์กับคนในหมู่สิบห้านะครับผมเป็นคนกรุงเทพแท้ๆนะครับผมเห็นความผิดปกติเป็นหน้าที่ผมในฐานะ พลเมืองนะครับผมไม่ใช่ประชาชน ที่ แค่เหยียบย่ำบนแผ่นดินนี้แต่ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ไม่ได้ทำหน้าที่นะครับมันไม่ใช่ นะครับผมก็ต้องทำหน้าที่ต้องสำนึกในแผ่นดินนี้ที่ผมได้เกิดมานะครับหน้าที่ผมเป็นทหารเป็นและสองปีแล้วตามที่แม่ผม แม่ผมได้บนไว้ นะครับไปขอกับศาลพ่อพระการลพบุรีนะครับ เนื่องจากตอนที่ก่อนผมเกิดพ่อผม ถ้ามองตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกเป็นคนพิการแต่พ่อผมทุพพลภาพ นะครับแต่นิ้วมือไม่ไม่ครบสิบนิ้วแต่พ่อผมเป็นเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด สอบติดหนึ่งในห้าร้อยของเทพนครตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับพ่อผมได้ สอบติดไปอยู่ในส่วนของกองการเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเด็กนายขอสลับเปลี่ยนตำแหน่งพ่อผมก็ยอมให้ก็พ่อผมก็มาสังกัดสำนักปลัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีการตั้งเป็นสำนักงานเลขานุการสภากรุงเทพมหานครเกิดขึ้นพ่อผมก็เป็นเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดนะครับ สอบตั้งแต่หนึ่งเรื่อยมานะครับเพราะว่าพ่อผมไม่ได้จบปริญญาตรีแต่ผมก็ภูมิใจในความเป็นพ่อผมผมภูมิใจในต้นตระกูลผมตั้งแต่อยุธยามานะครับต้นตระกูลผมเป็นทหารตำรวจทั้งนั้นนะครับผมโตมากับสำนักงานทนายความผมโตมากับ การอุทิศตัวเพื่อสังคมในครอบครัวผมดังนั้นผมมันไม่มีอะไรที่จะต้องมาเสียใจในสิ่งที่เราทำถ้าเราทำแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง นะครับ ก็ เป็นคลิปที่สามนะครับก็อาจจะมีเกริ่นนำมีอะไรพวกนี้บ้างนะครับอย่างน้อยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการจุดประกายนะครับไม่อยากให้มองว่าการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นหน้าที่ของภาครัฐอย่างเดียว นะครับเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในฐานะพลเมืองเราจะมีส่วนในการสร้างกระบวนการสร้างระบบยังไงให้เกิดการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยงานราชการนักการเมืองทุกระดับให้เกิดความโปร่งใสเกิดความเป็นธรรมมีการใช้จ่ายยกงบประมาณที่เกิดความโปร่งใสเกิดประสิทธิภาพ มากที่สุดนะครับ เพราะตั้งแต่พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยเป็นการลดกรอบอัตรากำลังราชการลงนะครับและรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นต้นมาก็เพิ่มอำนาจของประชาชนมากขึ้นดังนั้นหน้าที่ของรัฐนะครับก็คือมีหน้าที่ในการให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับซึ่งในปีนี้เองนะครับผมของผมเนี่ยจริงๆก็ได้รับโอกาสจากทางเครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสนะครับโดยท่านประธานเครือข่ายก็คืออาจารย์ณัฐนันท์อิสรางกูล ณ อยุธยานะครับท่านก็ได้ เขียนโครงการไปของบประมาณสนับสนุนนะครับจาก กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่เปิดโอกาสให้กับหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนนะครับประชาชนทั่วไปสามารถเสนอโครงการ ได้นะครับเพื่ออย่างน้อยเป็นการทำให้บรรลุภารกิจนะครับเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แล้วก็ยุทธศาสตร์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับเราต้องยกระดับจาก ตัวคะแนนที่เขามีการประเมินไว้จากทุกประเทศทั่วโลกนะครับเรา คะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังอยู่ที่คะแนนที่ สามสิบห้า สามสิบหก คะแนนนะผมคือเรายังต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่นะครับแล้วผ่านไป เจ็ด ปีแล้วนะครับเราจะต้อง ขยับ คะแนนสูงขึ้นทำให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมมากขึ้นโดยเกิดจากประชาชนเป็น center นะครับตัว สำนักงานป้องกันปราบปรามการทุจริตเป็นเพียง กลไกหรือเครื่องมือที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับหากภาคประชาชนเข้มแข็งเราตระหนักรู้เราไม่เป็นทาสของนักการเมืองนะครับมันก็จะทำให้บ้านเมืองไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นสำหรับลูกหลานเราในอนาคตนะครับ ก็สิบสี่นาทีเศษนะครับก็ อาจจะสมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวค่อยมาพบในคลิปถัดๆไปนะครับของช่อง หมอตอนควาย ทลายความ ขลาดเขลา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ